Metaverse หรือเทคโนโลยีโลกเสมือน จะมาช่วยให้เรานั่งสมาธิได้ดีขึ้นจริงไหม และจะเป็นอย่างไร ตอนนี้นะคะเราน่าจะทราบกันดีว่า มาร์คได้ rebrand Facebook เป็น Meta ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเป็นการประกาศอย่างชัดเจนนะคะว่าเขากำลังจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราให้เข้าสู่โลกเสมือนจริง ด้วยเทคโนโลยีที่เขาสร้างขึ้น และหากจะพูดถึง Metaverse ในมุมของความสงบและผ่อนคลายนั้น พอจะนึกออกไหมคะว่าจะออกมาเป็นโลกแบบไหนกันนะ จากการที่พลอยได้สำรวจ Metaverse ที่อยู่ในมือของมาร์คในตอนนี้นะคะ พบว่ามีโลกเสมือนสำหรับคนที่ต้องการจะผ่อนคลายและนั่งสมาธิอยู่ถึง 76 โลกเสมือนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะพาไปพบกับ 3 โลกเสมือน ที่จะพาทุกท่านเข้าสู่ความสงบ ผ่อนคลายและปล่อยวางกันค่ะ ดียังไงจะน่าสนใจขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ ขอแนะนำโลกแรกค่ะที่มีชื่อว่า Calm Place โลกที่สร้างขึ้นมาให้เราออกแบบเวลา ทิวทัศน์ สภาพอากาศที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และยังมีเครื่องมือที่ช่วยในการรวมใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกองไฟ หินธรรมชาติบำบัดรูปทรงหกเหลี่ยม และวงกลมช่วยหายใจ และยังมีซาวด์ทั้งเสียงนำนั่งสมาธิ เพลงบรรเลงต่างๆ และแถมยังสามารถปรับระดับความดังของเสียงต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ เช่น อยากให้บรรยากาศธรรมชาติดังกว่าเสียงนำนั่งก็ได้ค่ะ สามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลย นอกจากนั้นนะคะยังสามารถออกแบบสภาพแวดล้อมได้อย่างสวยงามตามใจปรารถนาอีกด้วยค่ะสำหรับโลกนี้นะคะ จะให้ความรู้สึกเหมือนเราได้ไปนั่งสมาธิท่ามกลางธรรมชาติ อยู่แคมป์สงบสงบคนเดียวในป่า โอ้โห ฟินสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ เรียกได้ว่าถ้าหลุดเข้าไปแล้ว คนที่ไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อน ก็จะเข้าถึงความสงบได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ โลกต่อไปนะคะ เป็นโลกความสงบในจินตนาการค่ะ ชื่อว่า Nature Treks VR เราสามารถเข้าไปเลือกสถานที่ต่างๆ ได้อย่างอิสระค่ะ มีทั้งชายหาด ป่าลึก น้ำตก ใต้ทะเล และนอกโลกก็ได้ค่ะ โดยเราสามารถเข้าไปเคลื่อนไหว หยิบจับและปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะ โลกนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำงานใช้ความคิดบ่อยๆ ค่ะ เพราะการเข้าไปในโลกนี้จะช่วยให้สมองปลอดโปร่งได้ จนรู้สึกเหมือนได้นั่งสมาธิเลยทีเดียวละค่ะ และโลกเสมือนสุดท้ายที่พลอยจะนำเสนอนะคะ นั่นก็คือ โลกแห่งการปล่อยวางหรือ Transition มันคือโลกเสมือนจริงที่นำเสนอโลกอีกใบหนึ่งค่ะ ที่เชื่อมระหว่างโลกจริงกับโลกหลังความตาย โดยจะมีเจ้าสุนัขเป็นผู้นำทางเราไปค่ะ ซึ่งทิวทัศน์ในนี้นะคะก็มีความแปลกตา แต่เขาก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามค่ะทำให้เราสัมผัสถึงบรรยากาศเงียบสงบ วังเวง เสมือนเรากำลังอยู่ในโลกระหว่างความเป็นกับความตายจริงๆเลยทีเดียวค่ะ จนทำให้เราเริ่มปล่อยวางกับชีวิต ว่าถ้าตายไปแล้วเนี่ยทุกอย่างที่เราเคยมี คนที่เราเคยผูกพันก็จะหายไปด้วย สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาสัมผัสกับความปล่อยวางทุกสิ่งในชีวิตลงได้จริงๆ หรือใครที่มีเรื่องเครียดจนปล่อยวางไม่ได้ค่ะ แนะนำโลกนี้เลยนะคะกับ Transition ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับโลกเสมือนที่พลอยนำมาเสนอ ยังมีโลกเสมือนอีกหลากหลายแบบนะคะ ที่ช่วยในการนั่งสมาธิและผ่อนคลายค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทั่วโลกให้ความสำคัญกับการผ่อนคลายและสมาธิเป็นอย่างมากนะคะ ถึงขนาดที่ Facebook ต้องจัด category ของ Relax and Meditation ไว้เป็นอีกหมวดหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เป็นที่น่าสนใจนะคะว่าถ้าเกิดวัฒนธรรมเหล่านี้มาผสมผสานกับความเป็นวัดไทยของเราจะออกมาเป็นแบบไหน อย่างไรก็อย่าลืมมาติดตามความเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้พลอยต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย